ไม่รู้ว่าสูงไปหรือเปล่าเออตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่นั่นตั้งแต่วัน,วนที่ยิบสามเดีย๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยจะได้ลงคลิปเลยค่ะยาสังถ้าเราไม่ไลค์แล้วมันไอตรงตรงโปรไฟล์ก็ ถ้ามีลมพัดมาเบาๆนะก็จะเย็นดีวักขึ้นเดี๋ยวจะเอาให้ดูค่ะตอนนี้เท่าไหร่สิบโมงสิบโมงกว่าแต่วันนี้ก็เอามา เอาเวลาตรงนั้นมานั่งไล้แล้วก็ทำงานไปด้วยจะได้ไม่ง่วง เดี๋ยวฮ้าอ่อมา,อาบ,บ,บางครั้งนะมันจะฝนจะหยุดแต่แต่แต,แต่ทำตัวนี้เสร็จค่อยพัก้หมดเลยค่ะสีผืนจะเป็นสีฟ้าหมดเลย แต่ก็จะมีเป็นคนละลายอยู่ว่านั่งกับพื้นไม่ไ,มได้นั่งเก้าอี้ปกติจะนั่งไหลบนอ ต้องติดสองคู่ตอนนี้พัลมก็ไม่ได้เปิดนะคะเพราะว่าเสียงธรรมชาติ เดี๋ยวนีไ้ไม่ไม่ค่อยจะได้ลงคลิปเลยค่ะยังสั่งบางบางครั้งนะมันจะฝนจะหยุดแต่แต่แต่เานั่นเดี๋ยวเขาตกใจเพาไปดูขเขาทุกวันเ่ารู้ว่านั่งกับพื้นไม,ไม่ได้นั่งเก้าอี้ปกติจะนั่งไหลบ,บนอ่า ก็เลยไม่เปิดเพราะว่าอากาศก็ไม่ได้ได้ร้อนเพราะว่าไม่มีแสงแดดก็มาแนะนํามายืนยันไลยืนยันตัวตนหน่อยนะคะี่ยพร้อมกับทํางานไปด้วยค่ะเพราะว่าตกทุกวันค่ะตกทุกวันก็แบบว่า ว<ด>่างคะ่ะถ้าใครว่างก็เววเียนเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะเลกเปลี่ยน คือว่าเรายัางยังเวลายัางไม่ไม่มีพอที่จะทำเสื้อใช้พวกนี้กันแล้วมันเอ่อ ไ่นี่คะ่ะมันจะเสียงมันจะเสียงดังเข้าไปในในในพอดีพอดีอ่อมาเปิดไลฟ์แล้วก็ทำงานตัวเองไปด้วยเพราะว่าท่านผู้ว่าจะจัดทุกป,ปีคะ่ะจะช่วงประมาณเดือนนี้ละคะ่ะเดือนเดือนมิถุนา ตันนี้พัดลมก็ไม่ได้เปิดน,นะคะเพราะว่าลมลมมาก็คือว่าพายุเข้าทางอื่นทางทางจังหวัดอื่นก่อนแล้วค่อยมาถึงวันนี้วันนี้วันจันเดาะเด็กเด็กไม่อยู่แล้วเนาะเด็กๆไปโรงเรียนกันหมดแล้ว นิ่งอากาศภายนอกนิ่งมากค่ะนิ่งมากน่าจะพอแล้วที่ไหนฝนตกมั่งคะช่วงไหนว่างก็ไลฟ์ไหนว่างก็ไลฟ์ไลฟ์ไปวันละชั่วโมง ว่าส่วนสมากก็ทางานกันมีงานประจํากันไปไปค่าไปยิงมันนะมันหายไปเองแล้วกลางคืนก็มีลมก็ไม่รู้ว่าอ่าฝนฝนจะหมดหรือลายเดียวกันหมดจะมีลายเดียวกันอยู่สองพืนก็จะเป็นลายอ่า ขอเจ้าฟ้านะคะเขากลับคืนมาหาต้นไม้ทางทางนี้ไม่เห็นเห็นแต่ตอนเขาเขาวิ่งเข้าไปในทางทางกลาง้อไไ่ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สดจะจะเอนอน พราะว่วนส่วนมากก็ทำงานกันมีงานประจำกันเพราะว่านั่งกับพื้นไม่ได้นั่งเก้าอี้ปกติจะนั่งไหลบนอ่าแต่ถ้ามีคนมาบูกก็หมายสองหมายสองต้องลุกมากินข้าวผ่านมาเมื่อกี้ ดีใจด้วยนะก็เมื่อวานนี้เย็บไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วสี่ขึนก็เลยแต่วันนี้ก็เอามาเอาเวลาตรงนั้นมานั่งไล่แล้วก็ทำงานไปด้วยจะได้ไม่ง่วงถ้า มีแสงเดดนะแล้วขอขอขอปรับยังยังไม่เสร็จสักผืนเลยค่ะ ขอให้เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เขาจะใช้แล้วค่ะเขาจะใช้อ่า่ตั้งตสายไฟมันก็เลยทำให้แบบว่าบรรยากาศบรรยากาศแต่ถ้าเป็นสมัยก่อ